สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง My Sweet Mobster ตกหัวใจนายจอมโหด ในตอนที่ เก้า และ สิบ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ฮยอนอูได้สารภาพกับนางเอกตามตรง ว่าคนนั้นไม่ใช่คนที่เธอตามหา พร้อมถามว่าทำไมเธอถึงอยากตามหาคนคนนั้น นางเอกบอกว่าเป็นเพราะเธอรู้สึกผิด เธอเล่าว่าตอนเด็ก เธอได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่น่ากลัวมาก มานั่งอยู่หน้าบ้านเธอ ตอนนั้นเธอคิดว่าผู้ชายคนนั้นคงจะมาตามหาพ่อของเธอ และเหมือนว่าเขาจะถามถึงใครบางคนด้วย ทว่าเธอก็แสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วตัดสินใจวิ่งไปหาพี่ฮยอนอูที่บ้าน แต่ชายคนนั้นก็ยังคงตามเธอไป จนกระทั่งชายคนนั้นพาตัวพี่ฮยอนอูไป เธอถึงตระหนักได้ว่า จริงๆแล้วชายคนนั้นตามหาพี่ฮยอนอู ไม่ใช่พ่อของเธอ ในปัจจุบันอัยการฮยอนอูได้บอกกับนางเอกว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าคนที่เธอตามหาอยู่ที่ไหน และเขาก็สามารถบอกเธอได้ หากเธอต้องการจะพบคนคนนั้น จากนั้นนางเอกก็ได้กลับมาบ้านในสภาพเมามาย พร้อมกับถือกล่องแคปซูลเวลาไว้ในมือ ก่อนเธอจะได้พบเข้ากับพระเอกที่ยืนรออยู่ เธอจึงบอกกับเขาว่าเธอเจอคนที่ฝังแคปซูลเวลากับเธอแล้ว และเธอก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดอีกต่อไปแล้ว เพราะคนคนนั้นสบายดี ดังนั้นฉันจะทำตามคำแนะนำของคุณ ฉันจะไม่พูดถึงเรื่องในอดีต และจะไม่ไปเจอคนคนนั้นอีก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ คุณซอจีฮวาน เราอย่าเจอกันอีกเลยค่ะ ฉันจะย้ายออก เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกและลูกน้องพระเอกอีกสี่คน ก็ได้พากันไปร้านหนังสือตั้งแต่เช้า ในขณะที่พระเอกเดินทางไปที่สำนักงานอัยการ เพื่อให้ปากคำเรื่องที่เกิดขึ้นในโกดัง และเรื่องยุนแท็ก ซึ่งหลังจากออกจากสำนักงานอัยการ พระเอกก็ได้ไปหาหัวหน้าแก๊งแมวเหมียว เพื่อเตือนหมอนั่นว่าอย่ามายุ่งกับคนของเขาอีก ต่อมาพอซื้อหนังสือเสร็จ พวกลูกน้องพระเอกก็ดันเดินออกมาได้ยิน ตอนที่เด็กม.ปลายกลุ่มหนึ่งกำลังเม้ามอยดูถูกใครบางคนที่เรียนไม่จบชั้นประถม ทำเอาแจซูที่ได้ยินถึงกับเจ็บจี๊ดขึ้นมา แต่ในขณะที่ลูกน้องพระเอกทำเป็นไม่สนใจ และจะเดินกลับเข้าไปด้านใน นางเอกกลับเดินดุยๆไปหาเด็กพวกนั้นเพียงลำพัง และบอกว่าที่พวกเขาเรียนไม่จบ ไม่ใช่เพราะพวกเขาโง่ แต่เป็นเพราะพวกเขาต่างก็มีปัญหาของตัวเอง ถึงภายนอกจะดูหยาบกร้าน แต่พวกเขาก็ตั้งใจทำงานและเป็นคนดี ทำให้พวกลูกน้องพระเอกซาบซึ้งมาก ก่อนพวกเขาจะเข้าไปช่วยปกป้องนางเอก และไล่เด็กเกเรพวกนั้นไป อีกด้าน หัวหน้าแก๊งแมวเหมียว ก็ได้มารับพ่อพระเอกที่ได้รับการปล่อยตัววันนี้ หลังจากที่ได้รับโทษจำคุกถึงเก้าปี ในทางกลับกัน อิลยองก็ได้ถามพระเอกว่าเขามีแพลนจะไปเยี่ยมพ่อของเขาไหม แต่พระเอกกลับบอกว่าเขาไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพ่อแล้ว พร้อมบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำอะไร แค่โฟกัสไปยังสิ่งที่เราต้องทำก็พอ ฝั่งนางเอกตอนนี้ก็กำลังหางานใหม่และที่อยู่ใหม่ เพื่อนจึงถามว่าทำไมเธอถึงย้ายออก นางเอกเลยบอกว่าเธออยากรีบย้ายออกจากที่นั่น ก่อนที่เธอจะตกหลุมรักพระเอกจนถอนตัวไม่ขึ้น ทั้งๆที่พระเอกไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอเลย เย็นวันนั้นนางเอกได้กลับมาบ้านพร้อมกับไก่ทอดและพิซซ่า เนื่องจากเธอนั้นต้องการเลี้ยงขอบคุณทุกคนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนเธอจะออกมาคุยกับพระเอกเป็นการส่วนตัว พระเอกถามว่าเธอได้ที่อยู่ใหม่หรือยัง เพราะเขานั้นต้องการช่วยหา ทว่านางเอกกลับปฏิเสธความช่วยเหลือของพระเอก และบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องมากังวลเรื่องเธอ เพราะมันทำให้เธอสับสนและคิดไปไกล เช้าวันรุ่งขึ้น พวกลูกน้องพระเอกก็ได้มารวมตัวกันที่ห้องทำงานของอิวยอง เพื่อประชุมด่วนเรื่องที่นางเอกจะย้ายออกจากบ้าน ซึ่งพวกเขาวางแผนไว้ว่าจะแอบนัดบอร์ดให้กับนางเอก เพื่อเป็นการกระตุ้นพระเอก และคนที่พวกเขาเลือกไว้ก็คือผู้จัดการของบริษัทพวกเขานั่นเอง ก่อนพวกเขาจะได้รับรายงานว่าตอนนี้สินค้าเด็กตัวใหม่ขายดีจนเกลี้ยงสต็อกภายในสองชั่วโมง เพราะเยนาถ่ายรูปสินค้าลงโซเชียล เป็นเหตุให้ทุกคนยุ่งขึ้นมาทันที พวกเขาจึงได้มอบหมายให้ดงฮีเป็นคนจัดการเรื่องนัดบอร์ดนางเอกเพียงลำพัง ต่อมายูยองก็ได้มารายงานพระเอกเรื่องเยนา พร้อมทำเชิงบอกพระเอกเป็นนัยๆว่านางเอกกำลังนัดบอร์ดอยู่ที่ร้านกาแฟด้านล่าง พอรู้แบบนั้นพระเอกก็อดไม่ได้ที่จะลงไปดู เขาได้นั่งลงที่โต๊ะติดกับนางเอกแบบหันหลังชนกับนางเอกเลย เพื่อที่จะได้แอบฟังเธอกับชายคนนั้นคุยกันได้สะดวก แต่จู่ๆเยนากลับโผล่มา แถมบอกว่าเธอมาที่นี่ก็เพราะพระเอกอยู่ที่นี่ พระเอกเลยพยายามปฏิเสธสุดฤทธิ์ว่าเธอไม่ได้นัดเยนามา ทว่านางเอกก็ไม่สนใจ และได้เดินจากไปพร้อมกับคู่เดทของเธอ คืนนั้นพวกลูกน้องก็พยายามขอไม่ให้นางเอกย้ายออก แต่ไม่ว่ายังไง นางเอกก็ยังคงยืนยันที่จะไป ระหว่างนั้นเอง พระเอกกับอิวยองก็กลับมาถึงบ้าน พวกเขาจึงได้ขอให้พระเอกช่วยห้ามนางเอกที แต่พระเอกดันไปชวนนางเอกทะเลาะเรื่องที่เธอนัดบอร์ดไปซะได้ จนสุดท้ายก็นำไปสู่การโต้เถียงอย่างดุเดือดในเรื่องอื่นๆ แบบมั่วซั่วสารพัดสารเพไปหมด ทว่าพอตั้งสติได้ พระเอกก็ได้แต่มานั่งจ่อยอยู่คนเดียวในห้อง เพราะหงุดหงิดตัวเองที่พูดออกไปแบบนั้น ในขณะเดียวกัน ฮยอนอูก็ได้มาพบมีจิน เพื่อถามเกี่ยวกับคดีของยายเธอ ทำให้เขาได้รู้ว่าพระเอกได้คอยช่วยเหลือมีจินเรื่องเรียนมาตลอด จนตอนนี้เธอเรียนอยู่ปริญญาตรีแล้ว แต่ฮยอนอูกลับคิดว่าที่พระเอกทำแบบนี้ก็เพื่อชดใช้ที่เขาทำร้ายยายของเธอ มีจินปฏิเสธทันทีว่าไม่ใช่แบบนั้น เพราะในวันนั้นเธอเห็นกับตาตัวเองว่าพระเอกเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงแบบไม่มีอาวุธอะไรเลย ก่อนจะมีอันธพาลกลุ่มหนึ่งถืออาวุธบุกเข้าไปทำร้ายเขา มีจินคิดว่าพระเอกน่าจะไม่รู้มาก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะหากเขารู้เขาคงไม่เข้าไปตัวเปล่าคนเดียวแบบนั้น ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้น พระเอกก็ได้ไปงานศพของยายมีจินด้วย แต่แม่มีจินก็ได้ไล่เขาไป มีจินกล่าวว่าตอนนั้นพระเอกดูเหมือนจะเพิ่งได้รับการผ่าตัดมาและเพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาล และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระเอกก็จะคอยสนับสนุนมีจินเรื่องเรียนตลอด ทว่าหลังจากรู้ทุกอย่างจากมีจินมันก็ทำให้ฮยอนอูรู้สึกสับสนมากที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเขาจึงได้โทรไปหานางเอกนางเอกเลยได้พูดให้กำลังใจฮยอนอู อีกด้านพ่อพระเอกก็ได้รับช่วงต่อดูแลกิจการทั้งหมดของแก๊งแมวเหมียวและได้ต่อว่าหัวหน้าแก๊งแมวเหมียวที่ทำข้อตกลงกับตะวันพังไม่เป็นท่าหัวหน้าแก๊งแมวเหมียวจึงบอกว่าข่าวน่าจะรั่วไหลมาจากฝั่งของตะวันแต่พ่อพระเอกกลับไม่คิดแบบนั้น วันรุ่งขึ้นยูยองก็ได้ช่วยพระเอกค้นหาบ้านเช่าให้กับนางเอกแต่ก็ไม่มีที่ไหนถูกใจพระเอกเลยสักที ในเวลาเดียวกันนางเอกก็ได้ตระเวนดูบ้านกับตัวแทนบริษัทอสังหาก่อนเธอจะบังเอิญเจอเข้ากับกลุ่มเด็กม.ปลายที่เคยเจอเมื่อวันก่อนแถมพวกนั้นก็ได้วิ่งไล่ตามเพื่อเอาคืนเธอ ระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้โทรเข้ามาและได้ยินเข้ากับตอนที่นางเอกกรีดเสียงดังก่อนที่เธอนั้นจะทำโทรศัพท์ร่วงหลุดมือแล้วมีคุณป้าคนหนึ่งแถวนั้นเก็บขึ้นมาพระเอกจึงได้รีบไปหาคุณป้าคุณป้าจึงได้เล่าให้พระเอกฟังว่ามีคนไล่ตามนางเอกและตอนนี้เธอก็วิ่งหนีเข้าไปในสถานีตำรวจแล้วพระเอกจึงได้รีบตามไปหานางเอกทันที แต่พอไปถึงเขากลับพบว่าฮยอนอูมาถึงก่อนแล้วและได้จัดการเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้นางเอกจนเสร็จสรรพก่อนนางเอกจะขอให้ฮยอนอูช่วยโทรเข้าโทรศัพท์ของเธอทีทันใดนั้นเสียงลิงโทนก็ดังลั่นขึ้นมาทำให้พระเอกที่ซ่อนตัวอยู่ร้อนรนทำอะไรไม่ถูกเขาจึงได้วางโทรศัพท์ไว้บนพื้นจากนั้นก็หนีไปซ่อนตัวที่อื่น ต่อมาเมื่อฮยอนอูจะไปส่งนางเอกที่บ้านเธอก็ได้สารภาพกับเขาไปตามตรงว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วเพราะเธอลาออกจากงานแล้วและตอนนี้เธอก็อาศัยอยู่ที่บ้านของพระเอกแต่เธอก็กำลังหาที่อยู่ใหม่และกำลังจะย้ายออกแล้วเช่นกัน เย็นวันนั้นเมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้านเธอก็ได้พบกับพระเอกที่ยืนรอเธออยู่พร้อมกับซองเอกสารซึ่งด้านในก็คือสัญญาเช่าบ้านที่เขาเตรียมไว้สำหรับนางเอกทว่าสุดท้ายพระเอกกลับไม่กล้ามอบให้เธอ ต่อมาเมื่อนางเอกเข้ามาในห้องเธอก็ได้รับสายจากตัวแทนอสังหาที่โทรมาแจ้งเรื่องที่เจ้าของบ้านยอมลดค่าเช่าให้เธอแล้วเธอจึงได้ขอคิดดูก่อนแล้วจะติดต่อกลับไปในวันพรุ่งนี้ จากนั้นนางเอกก็ได้มาขอคุยกับพระเอกเธอได้บอกกับเขาว่าเธอจะนัดเซ็นสัญญาเช่าบ้านในวันพรุ่งนี้แต่พระเอกกลับนิ่งเฉยไม่แสดงอาการอะไรเลยที่เธอนั้นกำลังจะจากไป นางเอกจึงพูดขึ้นมาว่าเป็นเขาใช่ไหมที่ทิ้งโทรศัพท์ของเธอไว้บนพื้นหากเป็นห่วงฉันขนาดนั้นทำไมคุณถึงไม่เผยตัวออกมาคุณกลัวอะไรอยู่กันแน่ แต่ไม่ว่านางเอกจะพูดยังไงพระเอกก็ยังคงเลือกที่จะเย็นชาใส่เธอ นางเอกจึงบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเธอก็จะไม่พูดอะไรต่อแม้ว่าคุณจะไม่ชอบแต่ฉันชอบเวลาที่อยู่ที่นี่นะคะและฉันก็ชอบเวลาที่อยู่กับคุณด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหดหู่ เพราะหยุดคิดถึงช่วงเวลาที่มีนางเอกอยู่ภายในบ้านของเขาไม่ได้ ด้านนางเอกหลังจากเซ็นสัญญาเช่าบ้านเสร็จ เธอกับฮยอนอูก็ได้ไปที่สวนสาธารณะ เพื่อดื่มฉลองที่นางเอกได้ที่อยู่ใหม่ด้วยกัน ทว่าแจซูดันไปให้อาหารแมวแถวนั้นพอดี ทำให้เขาได้เห็นเข้ากับตอนที่นางเอกอยู่กับฮยอนอู ทางพระเอกหลังจากนั่งคิดทบทวนอยู่นาน สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจไปหานางเอก ก่อนจะบังเอิญเจอเข้ากับแจซูหน้าบ้าน แจซูก็เลยบอกว่าตอนนี้นางเอกอยู่ที่ไหน พระเอกได้โทรหานางเอกไปพร้อมกับวิ่งตามหาเธอไปด้วยทว่าเธอก็เอาแต่ตัดสายเขา แต่พอเธอตัดสินใจลุกขึ้นไปรับสาย ฮยอนอูกลับจับแขนรั้งเธอไว้ และได้สารภาพรักกับเธอ ทำให้พระเอกที่อยู่ในสายได้ยินทุกอย่าง พระเอกจึงได้แต่ยืนอึ้ง จ้องมองไปที่นางเอกกับฮยอนอูที่อยู่เบื้องหน้า ถึงจะเป็นอย่างนั้น พระเอกก็ไม่คิดที่จะหันหลังกลับ เขาได้เดินเข้าไปหานางเอก และอ้างว่าเธอต้องกลับไปที่บ้านเขาตอนนี้เลย เพราะวันนี้เป็นวันทำความสะอาดบ้าน นางเอกจึงบอกว่าเธอกำลังคุยกับฮยอนอูอยู่ เดี๋ยวจะตามไปช่วยทีหลัง แต่ไม่ว่ายังไงพระเอกก็ไม่ยอมกลับ หากนางเอกไม่ไปด้วย สุดท้ายนางเอกก็เลยยอม ได้ค่ะ ฉันจะไปทำความสะอาดบ้านให้คุณ ก่อนเธอจะหันไปบอกลาฮยอนอู แล้วเดินจากไปทันที พออยู่กันตามลำพัง ฮยอนอูก็ได้ถามพระเอกว่าเขาชอบนางเอกงั้นเหรอ พระเอกเลยถามกลับว่าทำไมเขาต้องตอบด้วย ฮยอนอูจึงเตือนว่าพระเอกเป็นผู้ชายที่อันตรายที่ไม่สมควรมีใครอยู่เคียงข้าง พร้อมพูดถึงเรื่องพ่อพระเอกขึ้นมา พระเอกสวนกลับ ตัวผมเป็นคนยังไง ผมรู้ตัวเองดีที่สุด ผมรู้ดีเกี่ยวกับอันตรายที่อยู่รอบตัวผม เพราะในตอนที่คุณคิดถึงมันสิบครั้ง ผมคิดถึงมันมากกว่าพันครั้ง ดังนั้นมันคงจะง่ายกว่า หากห้ามไม่ให้เธอย้ายออกจากบ้านผม และอะไรก็ตามที่คุณกังวลอยู่ มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะผมจะปกป้องเธอด้วยชีวิต ด้านนางเอกก็ได้เดินมาถึงหน้าบ้านพระเอกแล้วทว่าสุดท้ายเธอก็เลือกที่จะไม่เข้าไป และได้ตัดสินใจไปค้างคืนที่บ้านเพื่อนแทน คืนนั้นอิวยองก็ได้แนะนำให้พระเอกซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เพราะนั่นเป็นสิ่งเดียวที่พระเอกแตกต่างจากฮยอนอู เช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกก็กระสับกระส่ายอย่างหนัก พยายามคิดหาวิธีสารภาพรักกับนางเอก แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอยู่ดี อีกด้าน หลังจากเพื่อนนางเอกมีอาการผะอืดผะอมแปลกๆมาสักระยะ เธอก็เลยตัดสินใจตรวจการตั้งครรภ์ ทว่าก่อนที่ผลตรวจจะออก นางเอกก็ได้ตามเธอไปเก็บของที่บ้านพระเอกด้วยกันซะก่อน เพื่อนนางเอกก็เลยหยิบที่ตรวจครรภ์ใส่กระเป๋ากางเกงไปด้วย ขณะเดียวกัน ลูกน้องของพระเอกก็ได้วางแผนจะพาทุกคนในบ้านไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดด้วยกัน เพื่อหาโอกาสให้พระเอกนางเอกได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น นางเอกจะได้ไม่ย้ายออก และทันทีที่นางเอกกับเพื่อนขับรถมาถึงหน้าบ้านพระเอก พวกเธอก็ถูกลูกน้องพระเอกลากตัวไปขึ้นรถอีกคันทันที ซึ่งพระเอกกับอิวยองเองก็ถูกผลักขึ้นรถไปด้วยเช่นกัน ทว่าระหว่างที่กำลังจะขึ้นนั้น พระเอกก็สังเกตเห็นใครบางคนกำลังแอบถ่ายรูปพวกเขาอยู่ ในทางกลับกันฮยอนอูก็ได้ทำการหาข้อมูลเกี่ยวกับพ่อพระเอกโดยทบทวนจากข่าวและบทความเก่าๆก่อนผู้ช่วยจะพูดขึ้นมาว่าเมื่อสิบปีก่อนพระเอกที่เป็นผู้สืบทอดได้แทงข้างหลังพ่อตัวเองแจ้งความจับพ่อตัวเองเข้าคุกและสิบปีต่อมาพ่อของเขาก็ออกมาจากคุกและไปเข้าร่วมกับแก๊งแมวเหมียวเมื่อสองคนที่มีความแค้นกับเขามารวมตัวกันเขาก็คงต้องระวังตัวเป็นอย่างมากฮยอนอูบอกไม่ใช่แค่พระเอกหรอกเพราะคนอื่นก็ต้องกังวลเช่นกัน ต่อมาเมื่อมาถึงบ้านพักตากอากาศแจซูก็เผลอทับขวดซอสมะเขือเทศจนทำให้มันพุ่งใส่เสื้อพระเอกเลอะเทอะพระเอกจึงต้องขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่ และขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งกับการเตรียมของนางเอกก็ได้ออกไปเดินเล่นคนเดียว ทว่าพอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วเธอก็ยังไม่กลับมาอีกแถมโทรศัพท์ก็ปิดเครื่องมันก็ทำให้พระเอกเริ่มกระวนกระวายใจ ทุกคนเลยช่วยกันออกตามหานางเอกจนสุดท้ายพระเอกก็หาเธอเจอเขาได้วิ่งเข้าไปหาเธอด้วยความบ้าคลั่งเป็นเหตุให้นางเอกตกใจพยายามถอยหนีจนเกือบตกเนินเขาโชคดีที่พระเอกจับมือเธอไว้ได้ทันแต่สุดท้ายพระเอกก็เท้าลื่นกลิ้งตกเนินเขาไปพร้อมกับเธออยู่ดี พอลุกขึ้นมาได้พระเอกก็บ่นนางเอกออกมาเป็นชุดที่เธอออกมาเดินเล่นคนเดียวโทรศัพท์ก็ปิดถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณจะทำยังไงรู้ไหมว่าผมเป็นห่วงคุณแค่ไหน นางเอกถามจะมาตะคอกใส่ฉันทำไมฉันแค่ออกมาเดินเล่นเองแล้วฉันเคยขอให้คุณมาห่วงฉันหรือไงก็คุณบอกเองว่าชอบอยู่คนเดียวนี่และทำไมยังชอบทำให้ฉันสับสนเอาแต่ตามติดฉันไปทุกที่อยู่ได้ พอนางเอกจะเดินหนีพระเอกจึงได้จับแขนเธอไว้และสารภาพออกมาผมชอบคุณครับชอบมากในสายตาผมมีเพียงแค่คุณคนเดียวเท่านั้นทำเอานางเอกถึงกับตะลึงก่อนพวกเขาจะพบว่านางเอกขาเจ็บพระเอกจึงได้แบกนางเอกขึ้นหลัง ซึ่งระหว่างเดินกลับนางเอกก็ได้บอกกับพระเอกว่าเธอคิดว่าเธอคงเริ่มชอบเขาตั้งแต่วันที่เขาช่วยเธอที่โรงพยาบาลแล้วเพราะตั้งแต่วันนั้นเธอก็เอาแต่คิดถึงเขาตลอดและไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเธอก็ยังคงชอบเขาอยู่ดี และคำพูดของนางเอกมันก็ทำให้พระเอกถึงกับสตันก่อนเขาจะเผลอปล่อยมือจนทำให้นางเอกร่วงตุบลงพื้นดังอัก พระเอกจึงรีบนั่งลงดูเธอด้วยความร้อนรนเพราะเป็นห่วง ทำให้นางเอกอดขำกับท่าทางของพระเอกไม่ได้เธอจึงได้โน้มตัวเข้าไปจูบเขาทำให้เขาตกใจเหวอหนักเข้าไปอีกถึงขั้นช็อกจนเป็นลมไปชั่วครู่ ก่อนจะพยายามตั้งสติแล้วแบกนางเอกกลับไปยังที่พัก เย็นวันนั้นเมื่อพ่อพระเอกรู้ว่าหัวหน้าแก๊งแมวเหมียวถูกเรียกตัวไปสอบสวนที่สำนักงานอัยการพ่อพระเอกก็เลยสั่งห้ามไม่ให้เขายุ่งเกี่ยวกับบัญชีของแก๊งอีกซึ่งแม้เขาจะยอมรับคำสั่งแต่โดยดีแต่ลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกไม่พอใจเพราะที่ตรงนั้นมันเคยเป็นของเขาแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นของพ่อพระเอก ขณะเดียวกันที่บ้านพักตากอากาศ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเพลิดเพลิน อยู่กับอาหารและเครื่องดื่ม พูดคุยเล่นกันอย่างสนุกสนาน ทว่าเพื่อนนางเอกกลับรู้สึกผะอืดผะอม เมื่อเธอนั้นได้กลิ่นอาหาร ก่อนนางเอกจะบอกกับทุกคนว่าเธอจะไม่ย้ายออกแล้ว ทำให้พวกลูกน้องพระเอกรู้สึกตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก เมื่องานเลี้ยงเลิกลา เพื่อนนางเอกก็พบว่าตัวเองทำที่ตรวจครรภ์หาย เธอจึงได้เดินตามหาไปทั่ว แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ก่อนอิวยองจะซื้อยาแก้ท้องอืดมาให้เธอ เพราะเห็นว่าเธอไม่ค่อยทานอะไร เพื่อนนางเอกจึงตัดสินใจพูดกับอิวยองว่า พอเรื่องนางเอกกับพระเอก ต่อจากนี้พวกเขาคงได้เจอกันบ่อยขึ้น ดังนั้นเรามาทำอะไรอะไรให้มันง่ายขึ้นเถอะค่ะ เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ พอพูดจบเธอก็เดินจากไปทันที ส่วนพระเอกก็ยังคงสับสน ไม่เข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนางเอก ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ ก่อนเขาจะตามเธอออกมาพบ เพื่อมอบที่ประคบเท้าให้ แต่พอเขาสบตาเธอ มันกลับทำให้เขานึกถึงแต่เรื่องจูบ จนหัวใจเขาเต้นแรงแทบทะลักออกมา ด้วยความประหม่า พระเอกจึงพยายามเลี่ยงไม่สบตาเธอ และเอาแต่ขยับตัวหนีเธอตลอด ก่อนจะรีบวิ่งหนีเข้าบ้านพักไป เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านพระเอกแล้ว ซึ่งระหว่างเก็บของอยู่นั้น มันโฮก็บังเอิญเห็นเข้ากับที่ตรวจครรภ์ที่ตกอยู่ในรถ แถมขึ้นสองขีดอีกต่างหาก ด้านนางเอกตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมพระเอกถึงเอาแต่หลบหน้าเธอ เธอก็เลยแกล้งถ่ายวิดีโอน่ารักน่ารักส่งไปให้เขา พร้อมเรียกเขาว่าที่รัก เป็นเหตุให้พระเอกยิ่งฟุ้งซ่าน หยุดคิดถึงจูจุ๊บของนางเอกไม่ได้เลย เย็นวันนั้น ลูกน้องพระเอกก็ได้มารวมตัวกัน เพื่อปรึกษาว่าที่ตรวจครรภ์เป็นของใคร ซึ่งในขณะที่คนอื่นคิดว่าเป็นของนางเอก อิวยองกลับรู้สึกเอะใจ คิดถึงอาการแปลกๆของเพื่อนนางเอกขึ้นมา ในทางกลับกัน นางเอกก็ได้นัดเจอฮยอนอู เธอได้ขอบคุณเขาที่ช่วยเหลือเธอ และอยู่เคียงข้างเธอมาตลอด แต่เธอก็ไม่สามารถรับความรู้สึกเขาได้ เนื่องจากตอนนี้เธอมีคนที่ชอบแล้ว จากนั้นฮยอนอูก็เดินไปส่งนางเอกที่บ้านพระเอก ฮยอนอูหวังว่าพวกเขาจะยังคงเป็นเพื่อนกันได้ ก่อนจะยื่นมือออกไปเพื่อจับมืออำลา แต่จู่ๆพระเอกกลับปรากฏตัวขึ้น ปัดมือฮยอนอูออก พระเอกได้จับมือนางเอกไว้แน่น และตะโกนออกมาเสียงดัง ไปกันเถอะที่รัก พร้อมจูงนางเอกเข้าบ้านทันที ทำให้ฮยอนอูถึงกับงงว่าพระเอกเป็นอะไรของเขา เมื่อเข้ามาในบ้าน พระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าเขาไม่ชอบเวลาที่เธออยู่กับผู้ชายอื่น ก่อนเขาจะใช้สองมือจับไปที่ใบหน้าของเธอ และขอให้เธอมองเขาแค่คนเดียวเท่านั้น จากนั้นพระเอกก็โน้มตัวลงไปจูบนางเอกอย่างอ่อนโยน และตอนที่ เก้าถึงสิบ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ